ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ฮานอยมัดรวมของแม่น้ำหนึ่ง วันที่ แปด มกราคม สองห้าหกเก้า แนวทางสามฮานอย วันนี้วิ่งรูดหก เจาะหกสี่ หกแปด หกสาม สี่แปด สี่สาม และ แปดสาม ชุดจับวินฮานอยมัดรวมวันนี้ หกสี่ แปดสาม ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ